สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีเงินค่าเช่าทรัพย์สินแบบลิสซิ่ง ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรา 65 ตรี วงเล็บ 20 แห่งประมวลรัษฎากร ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทซบริษัทได้ทำสัญญาเช่ารถยนต์นั่งแบบ Leasing Finance Lease กับบริษัทลอประเทศไทยจำกัด สำนักงานขอหารือดังนี้ 1. บริษัทมีสิทธิ์นำค่าเช่ามาถือเป็นรายจ่ายได้หรือไม่ 2. บริษัทมีสิทธิ์หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของรถยนต์ได้หรือไม่ แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ 1. กรณีบริษัททำสัญญาเช่ารถยนต์นั่งแบบลิสซิ่ง รายจ่ายค่าเช่าดังกล่าว บริษัทมีสิทธิ์นำมาถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินคันละ 36,000 บาทต่อเดือน ตามมาตรา 65 ตรีวงเล็บ 20 แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับมาตรา 4 วงเล็บ 2 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยรายจ่ายที่ไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิฉบับที่ 315 พ.ศ. 2540 2. กรณีบริษัทใช้สิทธิ์ซื้อรถยนต์เมื่อครบกำหนดเวลาเช่าตามสัญญาเช่ารถยนต์แบบลิสซิ่งถือว่ารถยนต์ดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของบริษัท บริษัทมีสิทธิ์หักค่าเสื่อมราคาจากมูลค่าต้นทุนเฉพาะส่วนที่ไม่เกิน1 ล้านบาทได้ตามมาตรา 5 แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินฉบับที่ 145 พ.ศ. 2527